สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมากินขนม PR Big Bag นะครับท่านผู้ชมรสกุ้งสไปซี่
ว้าว ขนม PR Big Bag ซองใหญ่มากๆเลยนะครับผม
โอ้บังหน้าเลยเนี่ย
โอ้ดูนะครับผม นี่คือขนม PR Big Bag รสกุ้งสไปซี่นะครับผม น้องพีเปิดซองเลยดีกว่า เพื่อนๆรอ
โอ้
ดูอยู่ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง
ทำไมมัน
น่ากินไหม
ต้องยืดตัวขึ้นเลยซองมันใหญ่มากมันจะบังหน้า
ซองมันใหญ่มากนะครับผมถุงใหญ่มาก น้องพีซื้อมาซองกี่บาทครับ
20 บาทเอง
โอ้20 บาทเอง น่ากินมากๆเลยเนาะ น้องพีเทลงมาในจานเลยนะผม
โอ้
ไหนขอดูในซองหน่อยสิครับ
กลิ่นหอมมากอ่ะ
เทมาเลยครับผม เทลงเลยครับลูก เทมาตรงๆเลยสิ เทตรงๆให้ดูหน่อย เทมาอีก เทมาอีก เทมาอีกเลย
ไม่เยอะแหละมันก็จะเอาแค่รสชาติ
เทมาอีกนะครับผม ให้มันดูเยอะๆหน่อยครับลูก เทเยอะๆเลย เทเยอะๆเลย
กินหมดเลย
ใช่ เดี๋ยวให้เพื่อนดูด้วย เทเยอะเลยครับ เต็มจานไปเลย น้องพีเทไม่หมดนะครับผม ไม่เป็นไรครับผมอ่ะ
มันเยอะเกินไป
น้องพีชิมให้เพื่อนดูก่อนครับผม
มันเป็นข้าวเกรียบ
มันเป็นแบบกลมๆใช่ไหมพี กลมๆแบบนี้ใช่ไหมน้องพียัดเข้าปากก่อนแล้วนะครับผม อดใจรอไม่ไหวจริงๆ
โอ้มันบอกสไปซี่ใช่ไหมโอ้เผ็ดมากเลย <laughs> เผ็ด แต่ก็อร่อยนะ
โอ้รสแบบกรอบมากเลยนะพี่เอาใกล้ๆเลย
ดูมันติดกันสองอันสิ
เสียงนี้กรอบมากๆเลยนะครับผม
ถ้าเกิดเราอมในปากมันจะมีอีกเสียงหนึ่งฟังดู อมมะ
มันก็กรอบแบบเดียวกันนั่นแหละ
ใช่ อันนี้เราไม่เคี้ยวไงมันก็เลยละลาย
อร่อยไหมครับ บอกเพื่อนสิ
อร่อยมากเลย
รสชาติเป็นยังไงครับผม
มันเป็นรสชาติแบบกุ้ง แล้วก็เป็นเผ็ดๆนิดนึง
กินสองอันเลยนะครับผม เรามาทำแบบกินแบบรัวๆเลยดีกว่าพี่ เคี้ยวแบบต่อเนื่องเลยดีกว่า
สามสอง
โอ้โห เต็มปากเลยนะครับผม อันนี้ที่เขาเรียกว่าอร่อยจนหยุดไม่ได้ใช่ไหมครับพี่ <laughs> โอ้โหน้องพีเคี้ยวเคี้ยวเอานะครับผม อันนี้มันเหมือนเครื่องจักรเลยนะครับผม โอ้น้ำลายไหลเหมือนกันนะ เห็นพีกินสักขนาดนี้
โอ้เผ็ดมากเลย
<laughs>
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกด subscribe นะครับท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับน้องพีบ๊ายบาย PR Big Bag อร่อยมากๆเลย กรอบอร่อยนะพีนะ
ค่ะ